โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plammy naja แล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะทุกคนและต้องบอกกันเลยว่าวันนี้วันนี้วันอะไรครับผม วันพฤหัสนะผมวันพฤหัสบดีนะฮะเออก็ตอนนี้ผมพฤหัสแล้วนะผมเพราะว่าพี่มาอัดตอนตีสามนะผมเรียกได้ว่า เพื่อที่จะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูแบบทันเวลานะผมก็เดี๋ยวพี่จัดตั้งแต่ตีสามเลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวคลิปนี้จะไปลงเช้านะถ้าพี่ว่างจากงานตอนไหนก็เดี๋ยวจะลงตอนนั้นแล้วกันนะผมแล้วส่วนตอนเย็นก็เป็นอาร์คแล้วกันนะผมโอเคครับผมทุกคนมาเดี๋ยวเราไปดูแพ็คกันเลยครับผม โอ้โห ลีกตัวนี้ว่ะมีตัวนี้ด้วยว่ะ โอ้โหจี๊ดเลยครับผมโอเคครับผมก็วันนี้เป็น เจ ดับเบิลยู นะผม เจ ดับเบิลยู ที่รักนะฮะเรียกได้ว่าหืม ต้องเก็บพันห้ามาให้ได้ว่ะมา <laughs> จะได้หรือเปล่าเหมือนมันล็อกอะครับผมไม่เคยได้เลยนะฮะ โอเค เริ่มด้วยเลือดห้าพันทุกตัวเลยเหรอ มันจะดีนะ เอ ไอ นะ <laughs> มันจะดีเกินไปนะอย่างเงี้ยเออ เออ ตัวทุกวันนี้ก็เรียกได้ว่าเลือกยากนะผมด้วยเลือดของเรานะฮะที่ต่างจากเขาประมาณสองเท่านะผมแล้วก็ damage นะ <laughs> ไม่ใช่ damage แล้วฮะอันนี้มัน damage นะผมดู damage ความต่างดีครับผม คนละเรื่องกันเลยนะผมกับ เอ ไอ นะ เออกูจะรอดไหมเนี่ยสภาพเนี้ย หัวจะปวดแต่เช้าเลย <laughs> เดี๋ยวเอาตัวกลางออกดีกว่าครับผม ไม่น่าจะรอดนะฮะยืนแบบนี้อย่างนี้น่าจะพอไหวครับผมมาจัดครับผม พอจะได้นะอย่างนี้พอไปวัดไปวาหน่อยครับผมพอสูสี โอเคครับผมไอ้เจ้ากระดองตัวแรกเลยฮะ พี่ว่ามันต้องเปลี่ยนตัวมาเป็นไอ้นกแน่นอนแต่ไอ้นกไม่น่าจะตีเราทีเดียวตายครับผมด้วย damage มันแค่พันห้านะผม <laughs> นี่ damage มันแค่พันห้าไม่รู้จะสะดุ้งไปเท่าไหร่ ตอนแรกน่าจะเอาไอ้ตัวนั้นมาเนาะไอ้ไฮบริดแดงนะผม โห damage สองพันสามโอ้โห ถ้าเอาไอ้ดุมไอ้ไอ้ไอ้ไฮบริดแดงมานี่เรียบร้อยฮะ โอ้โหไฮบริดแดงเลือดสองพันสองไอ้นี่เลือดสองพันสาม เจริญเถอะ ปึ๊บ โอ้โหการสองไม่ตีอ่ะทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยการสองไม่ตีอะผม เฮ้ยมันใช่เหรอหัวจะปวดเอา <laughs> เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้โหแล้วก็เรียบร้อยฮะ เออโอ้โหต้องตัดออกก่อนเลยนะผมเจ้าเก้หัวทุยฮะไปนอนก่อนลูก เพราะว่านะผมไม่ใช่เลยหรอก ถึงมันตีไปมันก็ มันก็กระไรอยู่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไอตัวนี้ต้องไปนอนปึ๊บไอกระดองลงมากระดองลงมาแต่มันน่าจะเปลี่ยนตัวเป็นไอไอตัวล่างสุดนะผม โอ้ย ขมับเขาให้ขมับเขาให้ไปก่อนหมาผมเดี๋ยวไอ้กระดองนะมันมีสี่นะมันจะเปลี่ยนตัวท้ายมาใช่ไหม ปึ๊บ มันอ่ามันต้องเปลี่ยนดิ มันชอบเอาชนะธาตุมาอยู่แล้วนะผม เอ ไอ เนี่ยโอ้โหแล้วก็ตีสอง เหลือหนึ่งไว้อีกแยะ ได้ดิเปลี่ยนบ้างดิเปลี่ยนมาเปลี่ยนกลับไม่โกงครับผมหมาผม เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอต้นตระกูลเทเลนรอน <laughs> ใช่ว่าไม่รู้กูก็ตั้งไปมั่วเฉยเออ ก็ตอนนี้เป็นเวลา น่าจะตีสามแล้วจะอื่นๆหน่อยนะผมทุกคน <laughs> อื่นมันอาจจะอื่นๆหน่อยนะฮะขออภัยด้วยครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ บับเขาให้บับเขาให้อ่าฮะใครอยากเห็นพี่บ่นน้อยลงต้องดูคลิปนี้ครับผมเพราะว่าตีสามใครจะมานั่งบ่นให้ฟังใช่ไหม <laughs> อุ้ยโอ้ยสามปึ๊บ เออไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไอ้หนูเตรียมใจไว้หรือยังไงกระดอง พี่ฮะพี่ฮะกูเห็นมึงบอกไม่บ่นมึงบ่นทั้งคลิปเลยฮะ <laughs> ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ครับผมเออพี่บ่นน้อยลงอยู่นะเฮ้ยคิดกันไปเองหรือเปล่า ไปนอนได้กระดองวุบ มาแล้วผมฮึบเงี่ยมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยฮะสามหมื่นสองว่ะ โอเคจบไปในรอบแรกครับผม เฮ้ยวันนี้ easy ว่ะ easy ว่ะทุกคนเฮ้ย <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์ก็ให้ทุกคนลองไปลงดูครับผมเพื่อวันนี้มันจะ easy แต่ไม่เห็น step สองสองเลยนะไปครับผมรอบสองโอ้ย เลือดมาเจ็ดพันกว่าเลยเหรอ step สองสองไม่เอ้ยแต่รอบแรกจริงๆไม่เห็น step สองสองเลยสักรอบนะหรือมันอัปเดตใหม่วะหรือหรือพี่มาตีแบบเช้าตู่ไปมันก็เลยแบบ ตีเช้าไปใช่ไหมมันก็เลยแบบ เอ ไอ ยังไม่ตื่นเหมือนกันใช่ไหม เออปกติครับผมมันจะต้องแบบชาร์จถึงแปดไงแล้วก็การสองชาร์จสองโดย step ของมันโดยโดย step ของมันเลยนะผม ไม่ว่าจะแพ็คไหนๆฮะใช้กันตลอดครับผม ใช้จนผู้เล่นจำได้แล้ว <laughs> หรือว่าเขาอาจจะคิดว่าผู้เล่นจำได้แล้วเลยเปลี่ยนใช่ไหม อ่าปึ๊บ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  มันจะไหวปะล่ะแบบเนี้ย มันจะไปต่อได้ไหมล่ะเดี๋ยวเอาพี่แอร์โคมาไปครับผม พี่แอร์โคพ่อขอโทษ พ่อขอโทษลูก พี่แอร์โคบอกไงพอผมมาเป็นแทงอีกแล้ว <laughs> ก็คือตัวมันไปต่อไม่ได้แล้วดูดูต้อง ยังไงดูก็ต้องช่วยพ่อนะ ปึ๊บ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  ถ้าเกิดมันเปลี่ยนตัวมายังไงก็ไม่ได้อยู่ดีครับผมแต่มันไม่เปลี่ยนหรอกเพราะมันไม่ได้แพ้ธาตุไง บับเขาให้โหยแต่มันตีแค่หนึ่งครับผมทุกคน อ่างั้นรอบนี้มันจะต้องตีหนึ่งโดยปกตินะ รอบที่แล้วนะ รอบที่แล้วมันก็ไม่ยอมตีมันเอาไปชาร์จครับผมเดี๋ยวดูดูมันจะตีไหม โอ้โหตีหนึ่งตีหนึ่งครับผมโอ้โหเห็นไหม เหลือจะเชื่อฮะรอบที่แล้วเอาไปชาร์จรอบนี้ตีหนึ่งชาร์จต่อ งั้นเดี๋ยวรอบนี้ รอบนี้มันจะอาจจะต้องตีหนึ่งตีสองตีสามแล้วแต่อารมณ์มันครับผมแล้วแต่อารมณ์ เอ ไอ ฮะ แต่ถ้าลงมาก็เป็นอินโดแรปเตอร์ gen สองโอ้โหห้า งานหยาบแล้วครับผม สี่ครับผมโอ้โหตีสี่โอ้โหเรียบร้อยครับท่าน มาผมอินโดมินัส gen สองนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเรียกอินโดแรปเตอร์ gen สองมาเจอกันหน่อยครับผม ไอตัวนี้ไปก่อนหลบไปก่อนตัวประกอบเนี่ยหลบไปก่อนนี่ <laughs> ตัวประกอบก็มาว่ะ เอาละครับผม ต้องมีการเบื่อเสมอนะฮะแล้วก็อินโด gen สองจะลงมาแต่ตีพี่เออละละปึ๊บ ขมับเขาให้ขมับเขาให้ มาผมเราเล่นแบบ safe safe นะฮะ รอบนี้พี่ไม่แบบทิ้งทวนนะเฮ้ยแต่จริงๆนะมันไม่กันสองชาร์จสองกันแล้วอะโอ้โหเห็นไหม โอ้โหมาถึงงวดมาถึงงวดเลยครับผม เอาผม เอ ไอ เปลี่ยนสไตล์นะฮะ สงสัยช้าไป เอ ไอ เลยยังไม่ตื่นครับผม <laughs> ถ้า เอ ไอ มันตื่นมันต้องเข้าล็อกดิวะเข้าล็อกสองสองดิวะสองสองสี่อะไรเงี้ย มาอย่ายืนนานไอ้หนู ไปนอนซะเผื่อเสมอ ขมับเขาให้ขมับเขาให้เป็นไงพี่เผื่อเสมอไอ้หนู มาล่าผมไอ้นกยักษ์ที่เลือดเยอะมากครับผม สี่โอ้โห ไม่ตีสักแอะ ขันหัวเลย <laughs> เอ ไอ ขันหัวเลยโอ้โหหนึ่ง หุยเจ็ดครับผม เอ้ยมันไม่ได้หกแล้ววะโอ้โหมันไม่ได้หกครับผมเอาเปลี่ยนแล้วครับผมบอกแล้ว เอ ไอ เปลี่ยนสไตล์ โอ้โหเรียบร้อยโอ้โห โอ้ย เอ ไอ เก็บเจ็ดแล้วใช้ถ้าไม่ตายหายากที่จะเคยเห็นนะครับผม เอาเรื่องฮะไม่สองสองแล้วฮะเดี๋ยวนี้ได้ได้นกยักษ์ เอ็งใจได้ไม่ตายกับพี่ใช่ไหม งั้นก็อย่าอยู่เลยไอ้หนูงั้นก็อย่าอยู่เลยว้า วับ วับ แง่มเรียบร้อยอะผม เน้นๆไป โอเคก็จบไปในรอบที่สองครับผม ไม่ค่อยตึงเฮ้ยวันนี้ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ว่ะ แต่แบบมันมาแบบโอ้โหสองเลยนะผม เอาเรื่องนะฮะรอบท้ายฮะ ไอเปียนมาอีกแล้วครับผมทุกคน <laughs> ไอเปียนมาอีกแล้วฮะทุกคนโอ้โห ไอเปียนนี่มาบ่อยนะเดี๋ยวนี้เริ่มจะมาบ่อยแล้วนะเราเนี่ย อ๋อ ไปสองตัวไปครับผม เอาอินโดแรปเตอร์ลงสองตัวเลยฮะโอ้โหนี่มันจูแผงคอเท่ว่ะ มันเท่ว่ะ ม่วงแล้วไง ม่วงแล้วไงใครแกเป็นไงทีมม่วงเจอทีมแดงเป็นไงอะ ม่วง ม่วงวิบวับปะทะแดงนะผมมาดิ เอาละฮะเปลี่ยนตัวมาแล้วครับผม เออเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนมา เรายังไม่พร้อมครับผม เดี๋ยวพี่จะลองกันไว้ก่อนเพราะว่าจากที่เห็นนะทุกคนจะเห็นว่ามันตีแค่หนึ่งนะผมเราก็กันหนึ่งพอ เฮ้ย อะไรวะพ่อ ไอ้พอกูกันสองกันสามตีหนึ่งพอกูกันหนึ่งตีสามตีสองเฮ้ย เอ้ยโอ้โหทุกคนเห็นกับตาเลยนะผม <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยงงว่ะ เอ ไอ แม่งโอ้โหโกงออกโกงออกกล้องเลย <laughs> โอ้โห พอกันหนึ่งมันตีเลยมาแบบให้พอดีเลยนะโอ้โหเปลี่ยนมาแล้วไอ้เปียด เออทำไม ตีไหม เออตีมาตีมา อ้อแล้วไงเล่าก็แล้วไงเล่าไอ้เปียดเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวไอ้เปียดเจอเดี๋ยวก่อนเจอหลายรอบแล้วนะเองเนี่ยฮะเดี๋ยวให้พี่อินโดแรปเตอร์ gen หนึ่งมาครับผม gen สองไม่ต้องเดี๋ยวให้พี่ใหญ่ออกโรงครับผมนี่เป็นไง ดำทมินเหมือนกันนะฮะโอ้โหมันขู่ไต่หนูว่ามันขู่ไต่หนูว่าลูกเห็นไหม เห็นฟันมันไหมเห็นฟันมันไหม ไม่เลี้ยงต้องไปดัดต้องไปจัดฟันเพิ่ม <laughs> ต้องให้มันไปจัดปั่นเพิ่มครับผม ไปนอน ขมับเขาให้ขมับเขาให้เอาล่วงตุ๊บครับผม ล่วงตุ๊บเลยฮะ ได้เสียดิอย่างนี้ หมาผมมันปล่อยไอ้ตัวนี้มาอีกแล้ว แล้วก็ไม่ตีด้วยนะ อาการเป็นยังไงฮะเดี๋ยวอันนี้พี่จะลองกันไว้เยอะๆดูนะดูว่ามันจะตีไหม ทุกคนจะได้เห็นความแบบว่าความโกงของ เอ ไอ เลยนะฮะผมนี่ <laughs> เขาเรียกว่าช่วงเฉ เอ ไอ นะฮะ อ่ะถ้ามึงไม่ตีนี่ เออนั่นแหละเห็นไหม ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับผม การต่อฮะเฮ้ยแต่มันไม่ชาร์จสองการสองจริงๆนะ เออเรียบร้อยฮะการสองแล้วชาร์จเจ็ดโอ้โห เอ้ยทำไมเจ็ดสองรอบเลยเนี่ย โอ้โห โหยมันท่าไม่ตายสองรอบเลยครับผม ฟุบฟุบ ง้างมาแต่โอ้โหง้างมาแต่ไกลขอโทษด้วยขอโทษด้วยไอ้หนูพี่รู้ทันเลย ขอโทษด้วย อีเอนโดสั่งสอนมาหน่อยสิลูก สั่งสอนมาหน่อยมันไม่เหลืออะไรแล้วแล้วก็ไอตัวนั้นลงมาก็ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกครับผม ขมับเขาให้ขมับเขาให้เป็นไงแล้ว หมาฮะ เอาแล้วผม อีโกโนจุคัต โอ้โห อย่าบอกนะมันจะเล่นเจ็ดอีกเนี่ย ฮะ จะเล่นเจ็ดโอ้โหทุกรอบแบบนี้มันไม่ได้นะไอ้หนูอีกัวโนจูคัต ดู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 ท่ามันเดินดูดูดูมันขยับดูมันขยับ แล้วมันเก็บไว้แบบนี้เก็บไว้แบบนี้ต้องสวนครับผมนั่นมันเก็บเจ็ดจริงมันเก็บเจ็ดจริงด้วยครับผมทุกคนมันกันหนึ่งนะฮะ โอเคจบไปในรอบที่สามครับผม จะว่า easy ไหมมันก็ก็พอตึงนิดนึงนะผมไอ้วันนี้ตึงนิดเดียวเอ้ยแปลกว่ะปกติ เจ ดับเบิลยู จะตึงหนักๆหน่อยครับผมสงสัยวันนี้ตัวพี่เหลือว่ะ โอ้โหไม่ไม่เคยมันมันมีอะไรมากกว่าเจ็ดร้อยป่ะวะ <laughs> เห็นได้ทุกทีไม่เคยได้พันห้าเลยโอ้โหชีวิต หัวจะปวด เออเจ็ดร้อยตลอดกาลนะครับผมเฮ้ยแต่จริงว่ะวันนี้มันคือแบบ เอ ไอ มันแปลกๆว่ะมันชาร์จเจ็ดกันรัวๆเลยนะผมสามรอบติดอ่ะ เดี๋ยวพี่จัดแพ็คแถมให้แพ็คหนึ่งแล้วกันนะผมวันนี้ดูไม่ค่อยตึงมือเท่าไหร่ เดี๋ยวเปิดไม่ใช่หรอกพี่จะเก็บแพ็คด้วยนะผม โดยปกติอย่างที่บอกพี่เก็บแพ็คอยู่แล้วนะฮะระหว่างวัน มันใช่ใช่ไหม ตีรอบเดียวครับผมวันนี้ แต่คุณจะไม่ตายเลยนะ damage พันสาม มันจะได้ไหมเนี่ยไหวอยู่มั้ง <laughs> เลือดเราสองพันนะผม แล้วคือ damage มันพันสามยังไงวะมันตีสองทีกูก็ตายแล้วดีว่า จะเก็บยังไงวะเนี่ย <laughs> ประเด็นคือจะเก็บแพ็คยังไงครับผม อ่า นั่นไง นั่นไงครับผมโอ้โหอีกทีเดียวกูก็ตายแล้วเนี่ย ไปยังไงต่อเนี่ย เอ่อยังไงก็ใช้ถ้าไม่ตายไม่ได้อยู่แล้วนะผมมันยังได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ยังไงก็ต้องกันนะ เพราะว่า ไม่กันไม่ได้ตีไปก็ไม่เข้าอ่ะ <laughs> ตีไปก็เขาก็ไม่ตายนะผมเลือดมันพันสามพันสี่ ด้วยเลเวลมันยี่สิบห้าด้วยนะผมมากกว่าเราด้วยทั้งเลือดทั้ง damage มันนะผมมันเลยมีโอกาสมากกว่าไง เอ ไอ ไงได้มาดิ ถ้ารอบนี้มันเอาไปชาร์จพี่ก็ยอมแพ้เลยอะจริงๆมันเอาไปป้องกันอะไรเงี้ย เออนั่นละนั่นละแต่โอ้ยมันห้าวหาญ <laughs> อ้าวเรียบร้อยฮะทุกคน ถ้าไม่ตรงไม่ตายก็ไม่ต้องใช้ครับผมพี่บอกเลยไอ้หนู ไปนอนปุ๊บ เงียบ <laughs> โอเคจบไปนะผมบอสชนบอส ได้อยู่ครับผมฮุยเป็นไงได้การ์ดทองด้วย สบายครับผมตบสองรอบอะได้การ์ดทองสองรอบในวันเดียวครับผม ฟึบฟึบไอ้ไม่ใช่สองรอบในวัน <laughs> เล่น เจ ดับเบิลยู โอ้โหหลงเฉยดูว่าได้การ์ดทองสองรอบจะบอกว่าได้ เจ ดับเบิลยู สองรอบเออนี่ไง โอเคครับผมเน้นๆไปครับผมก็พยายามเก็บแพ็คกันบ่อยๆนะผมแพ็คอะไรพอตีได้ก็ตีกันไปเนาะเพราะว่าของพี่ก็มาเน้นเก็บแพ็ครายวันอยู่แล้วนะก็ทุกคนบอกว่าพี่ รอนานรอคลิปพี่นานเดี๋ยวพี่จะจัดให้ทุกวันนะผมก็มาดูกันช่วงเช้าแล้วกันเนาะช่วงเช้าถึงเที่ยงนะผมเดี๋ยวพี่จะลงให้ส่วนช่วงเย็นเป็นของอาร์คนะครับผมทุกคน โอเคครับผมก็วันนี้ครับผมพี่อินโดแรปเตอร์นะครับผมได้สั่งสอนเด็กๆไปนะครับผมเรียกได้ว่าหืม โชว์โหดกันไปเลยทีเดียวครับผมขมับเขาให้ฮะไอเปียสนี่ถึงกับคออ่อนเลย <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้ครับผมและพรุ่งนี้ครับผมพี่จะมาตีแพ็คอะไรต่อครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยครับผมสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับผมลงลงทุกวันแล้วนะผมสำหรับจูราสสิกนะอาร์ก็ลงทุกวันนะครับผม